แต่คนชอบธรรมจะยึดมั่นอยู่ในวิถีของตน โยบบทที่สิบเจ็ดข้อที่เก้า หนทางสู่สวรรค์นั้นยากเข็ญ เพราะเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ และเต็มไปด้วยความบาป แต่พระเมตตาคุณของพระเจ้า ได้ยกโทษเราจากบาปนั้น ทำให้เราได้เป็นคนชอบธรรม ผ่านทาง พระโลหิตของพระคริสต์ บัดนี้พระวิญญาณแห่งความจริง ได้ชำระเราให้บริสุทธิ์แล้ว และเราจะขอรักษาชีวิตของเรา ให้ดำเนินอยู่ในทางนั้น ผู้เชื่อแท้ จะยึดมั่นอยู่ในวิถีของตน เขาจะรู้สึกปลอดภัย ในพระสัญญาของพระเจ้า ความบริบูรณ์ของพระเยซูเจ้าของเรา จัดเตรียมสิ่งต่างๆให้เขา และพระวิญญาณสอนเขา ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ใกล้พระเยซู และเดินกับพระองค์ เพื่อให้สมกับ พระคุณและเกียรติ ของพระองค์ สดุดีบทที่แปดสิบสี่ ข้อที่สิบเอ็ด คนชอบธรรมจะยึดมั่นอยู่ในวิถีของตน โยบบทที่สิบเจ็ดข้อที่เก้า เขาจะมีชีวิตที่เข้มแข็งมากขึ้น เขาทุกคนจะปรากฏต่อหน้าพระเจ้า ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ พระผู้ช่วย ครั้นเวลาแห่งเมืองซีโยน ซึ่งข้าเป็นสมาชิก ผ่านทางพระคุณ ถึงแม้โลกจะหัวเราะเยาะและดูถูก ข้าพระองค์จะถวายเกียรติ พระนามพระองค์ ความพึงพอใจสูงสุดของโลกนี้ก็จืดจาง รวมถึงทุกสิ่ง ที่โลกนี้โอ้อวด และแสดงออก แต่ไม่มีใครเลยยกเว้นบุตรของซีโยนเท่านั้น ที่รู้จักกับความชื่นชมยินดี ที่มั่นคงและทรัพย์สมบัติอันถาวร